Channel นายทาลอต Payakon by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ ในฝ่ามือของทุกคนนะคะ จะมีเนินจันทร์นะคะ เนินจันทร์เป็นเนินที่ใหญ่มากๆนะคะ ในฝ่ามือ เนินจันทร์คือบริเวณนี้ค่ะ นี่คือเนินจันทร์นะคะ ซึ่งมีความใหญ่เนี่ย ใกล้เคียงหรืออาจจะเล็กกว่าเนินศุกร์เล็กน้อย ถ้าเนินศุกร์ก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือเนินศุกร์นะคะ ดังนั้นเนินจันทร์ตรงนี้ จะส่งอิทธิพลให้กับเจ้าชะตาเนี่ยหลายๆเรื่องเลยนะคะ เอ่อ เนินจันทร์ที่สมบูรณ์ อิ่มเต็มสวยได้รูปนูนนะคะ แล้วก็มีสีแดงระเรื่อสุขภาพดีไม่ซีดเหี่ยว บ่งบอกถึงความมีเสน่ห์ค่ะ ใครที่มีเนินจันทร์ที่สมบูรณ์จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีโชคจากเพศตรงข้าม เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ไอเดียดีนะคะ มีจินตนาการแล้วก็มีสัญชาตญาณนะคะ มี sixth sense ด้วย นี่คือข้อดีข้อเด่นของเนินจันทร์ และถ้าเกิดเนินจันทร์นี้มีสัญลักษณ์เกิดขึ้นนะคะ จะบ่งบอกถึงสิ่งที่ดี และสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะคะ วันนี้มี เก้า สัญลักษณ์ค่ะนะคะ ที่เกิดขึ้นบนเนินจันทร์แล้วจะส่งอิทธิพลต่อเจ้าชะตา เรามาดูสัญลักษณ์แรกค่ะ สัญลักษณ์แรกคือสัญลักษณ์ที่ดี ถ้าบนเนินจันทร์นะคะ มีสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมเกิดขึ้น อันนี้คือสัญลักษณ์ที่ดี สี่เหลี่ยมคือการปกป้อง การคุ้มครอง ความแคล้วคลาด ความปลอดภัยค่ะ และถ้าบนเนินจันทร์นะคะ เกิดสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมเกิดขึ้น หมายความว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่ ปลอดภัยจากการเดินทาง ไม่ว่าจะเดินทางไปเหนือมาใต้ในประเทศต่างประเทศ เจ้าชะตาจะพบกับความปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งการ protection ความคุ้มครองนะคะ และเนินจันทร์ยังเป็นเนินเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศและการเดินทางด้วยค่ะ ดังนั้นถ้ามีสี่เหลี่ยมขึ้นมาก็จะเป็นอะไรที่ดีที่ช่วยหนุนดวงในเรื่องของความปลอดภัยในการเดินทางทั้งภายในประเทศและต่างประเทศค่ะ สัญลักษณ์ต่อไปค่ะ และถ้ามีสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยม เกิดขึ้น บนเนินจันทร์นะคะ ก็จะยิ่งดีค่ะ เพราะสัญลักษณ์สามเหลี่ยมคือสัญลักษณ์ที่ดี บ่งบอกถึงความมีชื่อเสียง ความร่ำรวย ความสำเร็จนะคะ และเกิดขึ้นบนเนินจันทร์นั้นจะส่งเสริมให้เจ้าชะตาเป็นคนที่มีชื่อเสียงร่ำรวยได้จากความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ งานการใดที่เจ้าชะตาใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ความครีเอทีฟต่างๆ จะประสบความสำเร็จร่ำรวยได้มีชื่อเสียงได้ค่ะ เช่น นักเขียนชื่อดังนะคะ ก็จะต้องมีสามเหลี่ยมอยู่ตรงเนินจันทร์นะคะ เพราะจะทำให้เขานั้น ประสบความสำเร็จจากงานคิดงานเขียนของเขานะคะ หรือคนที่เป็นครีเอเตอร์ เป็นนักประดิษฐ์ นักวิทยาศาสตร์สร้างนวัตกรรม หรือแม้แต่ยูทูบเบอร์ ผู้เป็นครีเอเตอร์ สร้างคอนเทนต์นะคะ งานที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จินตนาการ imagination ต่างๆนะคะ ถ้ามีสามเหลี่ยมเกิดขึ้นบนเนินจันทร์จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ถ้าใครมีอาชีพที่ต้องใช้ความ เอ่อ ความคิดสร้างสรรค์ ความครีเอทีฟ แล้วก็จินตนาการนะคะ และยังหมายถึงการได้รับผลประโยชน์ ชื่อเสียงเงินทองจากการเดินทางทั้งภายในและการต่างประเทศด้วย และถ้าทำธุรกิจการงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ สามเหลี่ยมเกิดขึ้นบนเนินจันทร์ก็หมายถึงคุณจะร่ำรวยจาก ต่างประเทศ เงินจากต่างประเทศ การไปทำงานต่างประเทศ การเดินทางที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ คุณก็จะมีชื่อเสียงและร่ำรวยได้ค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้ามีสัญลักษณ์รูปตรีศูลหรือสามง่ามนะคะ เกิดขึ้นบนเนินจันทร์นะคะ ก็จะบ่งบอกว่าจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ support นะคะ จาก คนต่างเพศ คือมีเสน่ห์นะคะ คือมีเสน่ห์กับคนต่างเพศ เนินจันทร์หมายถึงความมีเสน่ห์ ความสวย ความงาม ความครีเอทีฟ จินตนาการ artist นะคะ และถ้ามีสัญลักษณ์รูปตรีศูลหรือสามง่ามนะคะ บนเนินจันทร์ก็จะดึงดูด ต่างเพศนะคะ ให้เข้ามาช่วยเหลือเข้ามา support นะคะ แล้วก็เป็นคนที่โรแมนติกด้วย ถ้ามีสามสามง่ามหรือตรีศูลบนเนินจันทร์เป็นคนโรแมนติกนะคะ ดังนั้นก็อาจจะได้การ support ช่วยเหลือจากคู่ครองคนรักนะคะ หรือเพื่อนต่างเพศที่เป็นชาวต่างชาติได้ค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้ามีสัญลักษณ์รูปดาวนะคะ อยู่บนเนินจันทร์ก็ดีค่ะ จะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ จากพลังแห่งจินตนาการ การคิดศิลปะนะคะ การเป็นศิลปิน ความเฉิดฉาย ความโดดเด่นของการนำเสนอผลงาน การแสดง ความสวยงาม งานศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์นะคะ การเป็นศิลปิน ดารานักร้อง อินฟลูเอนเซอร์นะคะ ยูทูบเบอร์ ที่ต้องนำเสนอต่อหน้าคนทั้งหลายเนี่ย ความเป็นดาวคือความเฉิดฉาย โดดเด่น ความมีชื่อเสียงนะคะ ก็จะเกิดขึ้น ถ้าใครที่อยากมีชื่อเสียง ถ้ารู้ว่าตัวเองจะทำยูทูบเบอร์ประสบความสำเร็จไหม หรือจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับ การ present การนำเสนอนะคะ ออกหน้าออกตาต่อคนทั้งหลายให้ได้เห็นเนี่ยนะคะ ก็ต้องมีดาวบนเนินจันทร์ ถึงจะดัง ถึงจะเด่น ถึงจะมีชื่อเสียงนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้ามีกากบาทนะคะ ถ้ามีกากบาทอยู่บนเนินจันทร์นะคะ ให้ระมัดระวังโรคประสาท ความเครียด การคิดลบนะคะ และระวังอุบัติเหตุทางน้ำนะคะ ต่อไป ถ้ามีรูปปลานะคะ ถ้ามีรูปปลา อยู่บนเนินจันทร์แบบนี้นะคะ ปลาเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นจะร่ำรวยได้จากความคิดสร้างสรรค์ จาก การจินตนาการนะคะ แล้วก็จะร่ำรวยได้ ด้วยเงินจากต่างประเทศ หรือร่ำรวยจากการเดินทางนะคะ ดังนั้นถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากๆเลย ใครที่มีรูปปลานะคะ สัญลักษณ์ปลาอยู่บนเนินจันทร์เนี่ย คุณจะมั่งคั่งร่ำรวยได้นะคะ ก็ลองคิดอะไรที่มันเป็นความครีเอท ความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ทำธุรกิจการงานนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ รับรองว่ารวยนะคะ เพราะว่าปลาเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งนะคะ และการมีชื่อเสียงที่ดีค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้ามีสัญลักษณ์รูป หน้าต่างนะคะ อยู่บนเนินจันทร์แบบนี้นะคะ หมายความว่า จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง ความมีซิกเซนส์มีสัญชาตญาณที่ดี มีสัมผัสที่หกจะได้รับการปกป้องคุ้มครอง จะมีในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ sixth sense ต่างๆ ที่จะช่วยดลจิตดลใจให้ตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง เรื่องในสิ่งที่ดี ทำให้เกิดความมั่งคั่ง เกิดความสงบสุขและร่มเย็นนะคะ ชีวิตที่เป็นปกติสุข ไม่ต้องเดือดร้อน ไม่ต้องวุ่นวายใจอะไรมากมาย เพราะชีวิตได้รับการปกป้อง แล้วก็มี sixth sense นะคะ มีสัญชาตญาณที่ดี ที่จะมาช่วยทำให้ชีวิตนั้นแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วพบกับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต รวมถึงความสำเร็จจากความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ด้วย ต่อไปค่ะ สัญลักษณ์ สุดท้ายอ่ะยังไม่สุดท้าย ยังมีอีกสองสัญลักษณ์นะคะ ถ้ามีรูป ตะแกรง ตะแกรง เอาไปวางบนไฟเพื่อที่จะ ปิ้งย่าง ดังนั้นตะแกรงหมายถึงความทุกข์ ตะแกรงหมายถึงความเครียด จิตตก วิตกกังวล แพนิค นะคะ เอ่อ คิดไม่ตก รุ่มร้อน กระวนกระวาย เกิดความเดือด เดือดเนื้อร้อนใจ อันตรายจากเพศตรงข้ามนะคะ หรือชีวิตที่ไม่เป็นปกติสุขนะคะ ดังนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ดีเลยสำหรับตะแกรงที่เกิดขึ้นนะคะ อุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อความคิดริเริ่มสร้างสรรค์คิดอะไรไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายค่ะ ถ้ามีไฝดำนะคะ ถ้ามีไฝดำเกิดขึ้นบนเนินจันทร์นะคะ อันนี้คือไม่ดีเลยนะคะ ไฝดำทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ค่ะนะคะ ชีวิตคู่ชีวิตรักนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเลยเกิดขึ้นนะคะ ถ้ามีไฟดำเนี่ยต้องไปเอาออกเลยนะคะ ไฟดำไม่ว่าจะอยู่บนเนินไหนในมือไม่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ และถ้าไฟดำที่เกิดบนเนินจันทร์เนี่ยก็จะมีปัญหาในความสัมพันธ์ชีวิตคู่ชีวิตรัก ความโรแมนติก ปัญหาในเรื่องของเอ่อความขัดแย้งกับคู่ครองคนรักกับแฟนนะคะ มีปัญหากันตลอดไม่ค่อยดีค่ะนะคะ ก็ต้องไปเอาออกนะคะสำหรับไฟดำที่อยู่บนเนินจันทร์ อย่างใน เอ่อ อย่างในในมือของเจ้าชะตาคนนี้นะคะ เขามีรูปปลาค่ะ เขามีรูปปลา อยู่บน เนินจันทร์นะคะน่ะตัวอย่างลายมือตรงเนี้ย คนเนี้ยเป็นมีรูปปลาดังนั้นก็คือเขาเป็น creator เป็น creator เป็นยูทูบเบอร์นะคะ ได้เงินจากต่างประเทศ เพราะว่า YouTube เนี่ยจะได้เงินมาจากอเมริกานะคะ เสียภาษีให้กับอเมริกาด้วย ดังนั้นเขาจึงเป็นคนที่ได้เงินจากความคิดสร้างสรรค์ความครีเอทีฟเป็น creator นะคะทำคอนเทนต์ นะคะ แล้วก็ได้เงินจากต่างประเทศก็คือเงินจาก YouTube นั่นเอง และนอกจากนี้เขายังมีกากบาทเกิดขึ้นด้วยนะคะ บนเนินจันทร์ เขาเกือบตายด้วยอุบัติเหตุทางน้ำสองครั้งในชีวิตของเขา นะคะ นี่ก็เป็นเคสตัวอย่างที่นำมาให้ดูกันในวันนี้นะคะ และถ้าใครสนใจอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับลายมือนะคะ บ่งบอกถึงชะตาชีวิตด้านไหนบ้างก็ติดตามนะคะ ใน playlist ของ การดูลายมือด้วยตัวเองของ Channel นาย Tarot Payakon by kru.A นะคะ ได้ทำคลิปมาเยอะแยะมากมายแล้วค่ะนะคะ ใครที่อยากจะดูลายมือ สัญลักษณ์อื่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะไปดูใน playlist การดูลายมือด้วยตัวเองของ Channel นาย Tarot Payakon by kru.A ได้ค่ะ วันนี้ก็ต้องฝาก ติดตาม Channel แล้วก็ติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะ ว่าจะมีสาระอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการดูดวง เกี่ยวกับเรื่องของ ลายมือนะคะ มาฝากกันอีกบ้างค่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอต Payakon by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ